ซุ่มยิงถึง2 ครั้ง แล้วก็ผู้นำของท่าน ไม่มาวันนี้ ในความเห็นส่วนตัวนะฮะเอามาตรฐานตัวผมนะฮะเป็นหลัก เป็นลูกผู้ชายไม่พอนะท่าน ผมอยากขออนุญาตใช้ความเป็นคนอายุ 80 ปีนะครับเปรียบเทียบให้ฟังต้องเป็นลูกผู้ชายมากกว่านี้ ต้องมีความรับผิดชอบมากกว่านี้ จะต้องลุกขึ้นยืนนะครับ อย่างกล้าหาญ เล่าให้พวกเราฟังว่าอะไรมันเกิดขึ้นเพราะสิ่งนี้นะครับจะลบล้างสิ่งที่ท่าน ได้รับการ กล่าวหาหรือดูถูกดูแคลนจากสังคม เพราะฉะนั้นนะครับถ้าไม่ลำบากเกินไปนำคำผมไปพูดเรียนท่านในฐานะที่ผมอายุมากกว่าเยอะเหลือเกิน และผมจะเชิญท่านกลับมาอีกแน่นอนนะครับ ยังไงก็ต้องเชิญมาแน่นอน เรา กรรมาธิการประสงค์จะฟังคำอธิบายจากปากท่านผู้ว่า แต่พวกเราก็เคารพในตำแหน่งของท่านรอง นะครับ ที่จริง ผมทราบมาก่อนแล้วว่าท่านจะไม่มา ผมได้หารือหลายท่านที่จริงผมจะเชิญท่านกลับด้วยซ้ำมา แต่ผมถูกห้ามไว้นะฮะว่าผมอายุมากแล้วไม่ควรใจร้อน นะครับผมก็เชื่อนะครับทุกคนในกรรมาธิการห้องนี้ผมเตรียมคำถามไว้นะครับเฉพาะผมใน20 ข้อนะท่านที่จริงผมถามท่านได้เป็นร้อยเพราะผมมีประสบการณ์ชีวิตทั้งในสายงานช่างและในสายงานการปกครอง แต่ผมจะให้อีกข้อหนึ่งท่านไว้นะฮะ ผมไม่ทราบว่าท่านได้อย่าง20 ข้อนะฮะ ข้อ21นะท่านเอากลับไปคิดแล้วเรียนท่านผู้ว่าว่าขอให้มาตอบผม ตอบคณะกรรมาธิการข้างหน้า ว่าในฐานะที่ท่านเป็นสตง.สำนักงานตรวจเงินแผ่นดินท่านตรวจงานมาเยอะให้คำแนะนำคนมาก็เยอะ เหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นเนี่ย ถ้ามันเกิดกับหน่วยงานอื่นท่านจะให้คำแนะนำกับหน่วยงานอื่นอย่างไรย้ำอีกทีนะฮะสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับทั้งหมดเนี่ยซึ่งผมจะไม่อธิบายเพราะท่านก็ทราบดีตัวท่านเองจะให้คำแนะนำต่อคนอื่นอย่างไรและในบั้นปลายคณะกรรมาธิการจะไปให้ถึงการแก้ไขกฎหมายอย่างที่ผมได้เรียนแล้วนะครับรวมถึงบทบาทและสถานะของสตง.นะครับในอนาคตเพื่อให้แน่ใจว่าท่านสามารถทำงานได้อย่างดีมีประสิทธิภาพประชาชนไว้ใจท่านได้ เท่ากับท่านก็จะต้องถูกตรวจสอบด้วยเหมือนกันเพราะว่าเรื่องนี้ มันไม่ได้เกิดที่กรุงเทพอย่างเดียวท่านคงไม่ปฏิเสธนะฮะมีตึกของท่านในต่างจังหวัดอีกหลายตึกมากดีว่าตึกพวกนั้นมัน2 ชั้นนะถ้าตึกพวกนั้นมัน30 ชั้นเนี่ยแล้วท่านจะว่าไง